เปิดน้องซีดกับพี่ซาร์ด จริง เปิดกันดั้มที่ไม่ใช่ซีดเนี่ยได้ชื่อคลิปแล้วกันดั้มที่ไม่ใช่ซีดเฮียแปลกเปล่าวะ มาแชทพี่ซีดอุ้ยของเรานะกันดั้มซีดที่ไม่ใช่ซีดเอ๊ะกันดั้มซีดที่ไม่ใช่กันดั้มโอเคเนื่องจากมันเป็นโอโบสปอร์ตเราไป เต็นท์มันก่อน นะเราไปเต็นท์ฟาร์มของเพราะว่าตีพี่แกเขาอยู่ตรงนั้นเผื่อจะเพิ่มโชคลาภให้ผมแล้วก็เพื่อให้ครบเซตกูไม่มี trigger เพราะว่า trigger ไม่ยอมมาหากูเพราะฉะนั้น Silver Soldier ไม่ใช่ Soldier 11 อยู่ไหนนี่ ครบตี้ครบตี้แชทแล้วเราเปิด ไม่มีโชว์แอนิเมชันเหรอ What Oh my god แล้วมี trig Oh my โอ้โหแล้วเพชรกูพอ trigger มาด้วยเฮีย trigger มาด้วย เฮียแล้ว trigger ไอ้สัสทำไงดีวะเนี่ยอ๋อตายแล้วแชทชิบหายแล้วโอ้โหแล้ว90เสิร์ชกูเพิ่งเปิดได้เลยเหรอ โอ้โหกูจะบ้าขอดูแอนิเมชันซีดกันได้ไหม นี่มีเหรอ โอเคมี Holy shit ส้นตีน อันนี้ของ trigger เคยเห็นแล้วฮะ อยากได้เจมากกว่าจริงไหม เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการทำงานผมไปมากกว่านี้เข้าแบงบูกันเลย <laughs> แบงบูใหม่มาแน่ๆดูทรง ต้องลุ้นออกไวไม่หลุด ใช่มันต้องลุ้นจะ10 โล ไงมันดวงเกม hoyo อะแชทต้องเข้าใจอย่างนึงด้วยดวงเกม hoyo กับผมอะมันไม่สมพงษ์กันกูใช้คำถูกป่าวะสมพงษ์มันไม่บรรจบกัน ไอ้เหี้ยอะไรคือไม่บรรจบกันแต่นั่นแหละโอ้โอเค จริงไหมน่ะ ชิบหายแล้วแชท ชิบหายแล้วแชทชิบหายแล้วกูว่ากูโยนดวงทิ้งมากับแบงบูชิบหายแล้วอ๋อเฮลนาอ๋อเชียดโอเค ซีซีขอร้องขอร้อง กูจะพูดอย่างนี้เลยกูจะพูดกอกซีซีเลย Genshin ก็ไม่รักกู Star Rail ก็ไม่รักกู Honkai Impact ก็ไม่รักกู อย่างน้อยมึงรักกูสักเกมได้ไหม hoyo นะ รักกูเถอะ รักกูเถอะตัวนี้กูไม่ได้ชอบด้วยซ้ำอ่ะจริงก็คือกูไม่ได้ชอบตัวนี้ด้วยซ้ำนะกูไม่ได้ชอบตัวนี้ด้วยซ้ำแต่แบบโอ้ my god โอ้ beauty mark โอเคยังอย่าเพิ่งท้อมินโลไม่เป็นไรถ้าได้ตัวละคร สวยรู้สึกไม่ดีเลยชัดรู้สึกไม่ดีเลยรู้สึกไม่ดีเลยไม่อย่ารู้สึกไม่ดีเยี่ยกูรู้สึกไม่ดีผมลืมโอ้ my god โล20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 โล ซาบิซาบิโอ้ my god กูเชื่อเสียงผู้ชายได้ขนาดไหนเอางี้เด้อ กูเชื่อเสียงผู้ชายได้ขนาดไหน ซีด ซีดกูจะพูดซีดเล่นๆจนกว่ากูจะได้ซีด ซีด กูว่าหนูท่อรักกูอะแชทจริงๆนะแบบว่ามึงมาตั้งแต่เกมเปิดแล้วตัวแรก standard แม่งก็โผล่ตัวเฮียนี่ มึงเป็นไอ้เฮีย โอ้โอเคโอเคได้ A ได้ A 3ได้อยู่เชียร์แชทรู้เลยไหมรู้เลยไหมผมจะไม่ complain ไปเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันคือ early เพราะมันออกเร็วเว้ยออกเร็วก็คือออกเร็วเฮ้ยแต่หลุด rate อะแชทโอ้ย ขอเร็วได้ไหมกูอยากเปิด trigger คือถ้าออกเร็วกูจะทุ่มกับ trigger เลยเกม นิ่นกูไหม CC CC please begging กูขอร้องออนบอล คามอน โอ้ยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย A ตัวเดียวคืออะไรแล้วขอไม่เกิน20 search ได้ไหมขอไม่เกิน20 search ได้ไหมถึงจะได้แบบมันคือการันตีอ่ะมันคือการันตีถ้ารวมกับไอของอันที่แล้วได้ไหมเกมกู ไม่ต้องออกตอนนี้ก็ได้ไอ้เหี้ยโอเคเนี่ยแหละนั่นแหละนั่นแหละอันนี้10 roll สุดท้าย แล้วทำมันยัง A เดี่ยวอยู่โอ้ my god แล้วไม่ใช่ตัวละครด้วย ดินกูไหม โอ้ my ถามจริง เฮ้ยเฮียเกม bug วะเนี่ยอ๋อมี A ตัวนึงโอเคโอ้กูจะบ้า
床屋の従業員。
เอวีโลอิสมินโลไอ้จริงแม่งเอ้ยเกือบ cash out แล้วเมื่อกี้ double นะ double double S2 และตัวสุดท้าย แล้วตัว
なんだか君、僕と同じ匂いがするな。
โอเคมึงขายตีนเนี่ยตัวละครเฮียแล้ว <laughs> มึงขายตีนจริงๆแหละ นะกูไม่เห็นส่วนอื่นแล้ว นอกจากตีนกับ beauty mark ตรงไหน อันนั้นความชอบส่วนตัวกู Happy Toxic Relationship ค่ายเกมนี้ไม่รักสักเกม จริงสักเกมไม่ได้จริงเหรอ hoyo แบบทำไมกูต้องรอไปอนิมา กูจะบอกอนิมาสควอตเฉยอนิเน็กซัสอนิมานะ TFT สล็อปของไอ้เฮียเกนชินไม่ใช่เกนชินโทษทีของ hoyo เอนจินยังต้องเปิดไปเนี่ยอ่ะผมให้10 roll พอล่าสุดหลุดไหมไม่น่าหลุดถ้าจำไม่ผิดไม่น่าหลุดเมทานูกิโมฟอซิสโอเคน่าเป็นแอปเปิลของไอ ชื่ออะไรนะไอยูซึฮะแล้วไม่ได้หลุดโอเคเช็คเอฟเฟกต์ก่อน Damn เดี๋ยวเชียเอฟเฟกต์ไม่มีนงเสื้อเลยเหรอ โอ้โหเดี๋ยวโอ้ โอเคแชทผมขอถอนคำพูดมันไม่ได้ขายแค่ตีนว่ะ มันขายตูดด้วยทำไมตูดมันชัดขนาดนั้นวะนั่นนะ the fuck ดูดิแบบ what โอเค <laughs> มันไม่อยากให้กู ได้ มึงไม่อยากให้กู มี roll อะโอเค ไม่มี roll ขอบคุณมาก แต่แบบแม่ง W Engine อะ I don't give a fuck man เศษแม่งให้กูนิดเดียว Holy shit ได้ของ NB เยอะมากนะ NB นิโค จริงเหรอ ได้ crit rate 3จริงไหมล่ะ ได้ crit rate 3โห increase crit rate by 15 บวกกับ what the fuck ลบ def ได้ electric damage มาก โอ้โห อันนี้คือ must have เลยวะนะ39 crit rate หรือแม่ กูไปแม่เดี๋ยววะไอ้เหี้ยแม่งไม่เห็นคิดยากเลย let's go ปักขอไม่เอ้ยพี่เขียนเดี๋ยว กูลืมเลย อย่าหลุด rate ถ้าได้อะอย่าหลุด rate ไอ้เหี้ยขอร้อง โอเคป่ะชิกเกอร์ เข้าใจตรงกันนะ ถ้าได้อย่าหลุด rate นะ โอเคป่ะ โอเคป่ะ ไอ้เหี้ยตอนนี้กูคุยกับเกมแล้ว กูเหมือนคนบ้าเลยตอนนั้น โอ้โหเอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กูทุ่มให้มึงลึกก็ได้ ดีนมาทิกเกอร์ กูทุ่มให้มึงลึกก็ได้นะครับ กูสามารถนะ ผมสามารถทุ่มให้ลึกได้ แต่ว่าอย่าหลุด rate โอ้ยออกออกอย่าหลุด rate อย่าหลุด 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 rate เอสเดโอ้ my god โอ้ my god เสียงผู้ชายโอ้เสียงผู้ชาย เสียงผู้ชายโอ้เสียงผู้ชายโอ้ไอ้เหี้ยพีทีดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวที่เก้าหนึ่งกูไม่รู้กูนับถูกหรือเปล่าเมื่อกี้สอง
いつでも任務に
กูตกใจ เฮียหัวใจกูจะวายเฮียเดี๋ยวนะมันนับว่าไงวะ ชิบหายแล้วแชท ชิบหายแล้วทำไม A ออกตัวที่สามคืออะไร โอเค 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 กูครบสุด กูครบสุด อย่างงี้แชท แชท theory มันคืออย่างงี้เว้ย theory คืออย่างงี้เว้ย กูจับไมค์เลย กูจับไมค์เลย กูพูดเสียงดังมาก theory คืออย่างงี้เว้ย เมื่อกี้กูได้ NB NB แปลว่าอะไร NB คืออดีต Silver Soldier Silver Soldier มันคือโอเบลเก่าเว้ย โอเบลมีใครบ้าง มีซีดมีไอหัวแดงจำชื่อไม่ได้ ไม่รู้ชื่อ มีใครทิกเกอร์ไงทิกเกอร์ และทิกเกอร์ช่วยแอมบี้ใน patch แอมบี้กูต้องได้ละ กูต้องได้ละ Peep this shit Peep this shit ทริกเกอร์ออก ออกสิสัตว์ เฮ้ย ยังไม่ออกอีกจะบ้าแล้วทริกเกอร์
この時をもって我々は背中を預け合う仲間です。
yes ไม่รุนเล่น ไม่รุนเล่นโอ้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  my god S11 มีอยู่จริง จริงฮะ จริง มันคือ foreshadowing มาแชทของเข้ามาด้วยกัน แล้วไงต่อ แล้วกูเปิด W Engine ต่อไง คนเฮียอะไรจะแพ้ 75 25 ใช่ไหม3ส่วน4คนอะไรจะไปแพ้3ส่วน4อะไรคือ3ส่วน4 3ใน4เออ นั่นแหละ เหมือนกันฮะ42ฮะฮะค่อยๆก่อนนะค่อยๆแล้วกันมันนึง <laughs> ค่อยๆโอเค คือมันพอการันตีแน่ๆเว้ยแชทประเด็นอยู่ตรงเนี้ยแหละ จะหลุดเรื่อง Imagine เอาตรงนี้เลย Imagine just imagine กูได้แค่ imagine นั่นแหละไอเวนโอเคยังเจนก่อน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  คือมันอย่างนี้เว้ย คือคนอะไรมันจะไปแพ้วะ75 25ใช่ไหม แล้วทำไมกูต้อง ASMR ด้วย คือมันไม่มีทางหรือเปล่าวะแชท แบบว่า75 25เลยด้วยเว้ย75 25เลยนะเว้ย สวยฮะ แต่ลืมไปมัน engine หมดเลยนี่หว่า75 25เลยนะเว้ย กูเห็นกระตุก โอเค คอมกูตกเอง ไม่เป็นไรฮะ75 25แต่ก่อน75 25เนี่ย ยังไม่ออกให้กูอีกเหรอ20นะ โอเคแชทผมจะไม่ตะโกน ผมจะไม่ตะโกน ตะโกนอาจจะทำให้เกมรำคาญได้ กูละหนึ่ง แชทอาจจะรำคาญกูก็ได้ <laughs> อย่ารำคาญผมเลย10ตัวสุดท้าย10ตัวสุดท้าย10ตัวสุดท้าย ซีด กันดั้ม ตีน บิวตี้มาร์กตรงไหลสกูตเตอร์ แต่กูไม่เข้าใจทำไมไม่เป็น wheelchair วะเฮีย แต่จะดีกว่านี้ถ้ามีหน้าโตกกูเป็น S ไอ้เฮียฮะเกมแบบ กูไม่เข้าใจทำไมมินาโตะไม่ใช่ S วะ แต่ช่างมันก่อน ซีด มึงใครเนี่ย มึงใครนะ ใครนะ ของใครเนี่ยโอ้ my god โอ้ my ไอหมาเวนไอสัตว์เอ้ย ตูตูนตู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  ออก โลด้วย คนอะไรจะไปแพ้75 25วะใช่ไหม จริง จริงทำไมกูแพ้75 25ตลอดเลยวะ มันคืออะไรวะ หรือมันสลับกันวะกูเข้าใจผิดเหรอ ฮะ75มันคือหลุดหรือเปล่าเกม75มันคือหลุดหรือเปล่าเนี่ยแบบ เนี่ยอันนี้อาจจะเลข2ก็ได้เว้ยชัดจริงๆผมว่าอันนี้เลข2เว้ยใช่ไหมอันนี้เลข2กูไม่ได้ตาบอดใช่ไหม <laughs> คอมกูก็ไปเลย แล้วดูดิ มันมีอาวุธมาโชว์กูอะแชท ไอ้เหี้ยมันมีอาวุธมาโชว์กูอะมันเล้ากูช่วยกูด้วย Easy โอเค Attack type teammate with highest initial dark attack is considered Seed Vanguard ไม่เข้าใจฮะ When Seed use EX special attack it apply direct strike โอเค กูก็ไม่เข้าใจอยู่ดีมันแปลว่าอะไร Whatever ไปกด skill โอ้โห คอมกูจะระเบิด เอาใหม่ กดค้างเหรอ Oh my god what the fuck
くれないだ。
โอเค ผมชอบ gameplay แค่ <laughs> ทำอะไรอย่างงี้ผมก็ชอบเลยเออ
中火でまんべんなく焼こうね。
Steel Charge Recovery blah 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 โอเค ไม่รู้ หน้ามันเก็บเกรดเย็บ Seed gain Steel Charge when hitting enemy ครับผม คลาสสิก
ピッチードパン
Holy shit เชี่ยแชทผมบอกเลย ผมบอกกันนะ แม่งโคตร wasted potential อะคือทำไมต้องเป็นสกูตเตอร์วะทำไมไม่เป็น wheelchair วะ ใช่ไหม เข้าใจแหละว่ามันอาจจะมีคนแบบล้อว่าแบบ เออเฮียมึงก็ game อื่นอีกแล้วไอ้เฮียแต่แบบทุกคนเขา wheelchair หมดอะไอ้เฮียนี่สกูตเตอร์เฉยเลยทำไมวะทำไมไม่ใช่ wheelchair
火に油を
โอ้ยแต่ gameplay แม่งหนุกอยู่อะ
ぶっ放せ。
Holy shit what the fuck คอมกูค้างเลยเวนโอเครอเล่น เอาจริงไหมแบบตูดแม่งเอามึงเอาไว้ท้ายสุดเลย เออ มึงขายตีนก็ได้ Holy shit มึงมี beauty mark ตรงไหล่2จุดเลยเหรอฮะ มึงมีไหล่มันไหล่ซ้ายไหล่ขวา โอเค ไหล่ขวา1จุดข้างหน้า ไหล่ซ้าย2จุดข้างหลัง Holy shit ที่แต่กูยังไม่ชอบดีไซน์ตัวละครอยู่ดีเลยโอเค กูเปลี่ยนใจแล้วชัดทรงน้องก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะมีนะ เอาจริงแต่แบบ <coughs> โอเคช่างมันเถอะไป เรากลับไปหาอลิสเดอร์เย้กระต่าย กระตุยเออเดี๋ยว ลืม
ビーチにお散歩でも
ลืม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 ของอย่างนี้จะไปพลาดได้ไง
いかが？君の匂い、僕。背中は任せていただけます。
มาก่อนเลย โอเคด้วยแอนิเมชันขอร้องเถอะ CC อย่า lazy ass นะ เงินมึงก็ไม่ได้ได้น้อยๆ คนเติมก็เยอะ อย่า lazy ฮะ บอกกูทีว่าถ้าจะเปลี่ยนตอน swap equipment ไป skill บอกกูดิปึ๊บ โอ้โห <coughs> กูคิดไปเองหรือแต่ละท่าคือมันดูเล้าหรือเหลือเกินนะ เปลี่ยน โอ้ my god oh my god why man why CCC ด้วยทำไมอ่ะทำไมอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะตัวมึงขี้เกียจขนาดนั้นเลยเหรอหรืออะไรวะ ทำไมไม่ทำทำไมไม่ทำโอเค รูปนี้กูคงไม่ได้เห็นไม่เป็นไรฮะมึงเปลี่ยนไหม Holy ass what the fuck ไม่เปลี่ยนแน่เลย มาตรงนี้ไม่เปลี่ยน Oh my god this game is cooked man this game is cooked กูจะด่าจนกว่าแม่งจะเปลี่ยน กูลืมแล้วยูซีห้ากับอลิสเปลี่ยนว่าถ้าจำไม่ผิดผมด่าไปไม่น่าเปลี่ยน โชว์ตูดโอเคไม่เปลี่ยนอลิสเปลี่ยนไหมโชว์ดาบ ไม่เปลี่ยน Oh my god ยี่ฉวนเปลี่ยนไหมโอเคอย่างน้อยยี่ฉวนเปลี่ยน อีบลินเปลี่ยนไหมอีบลินเปลี่ยนแอตตาเปลี่ยนป่ะแอตตาก็เปลี่ยน เอ้า ไอ้เฮียแล้วมันสี่ตัวหลังไม่ทำวะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วทุกคน บ๊ายบาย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 เฮียดวงกูไม่ใช้ได้ว่ะมี OF ไหมครับ Only www.onlyfan.com/mcx โอเค กูรอเล่นอย่าไป search นะ มันไม่มีหรอกยกถ้ามีก็คือมีคนสร้างไอ้เหี้ย